เนาะ ทางน้องอ้อยเพิ่นก็มาก็เอาขนมให้น้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ กินบ่ขนม อย่ากินหลายเด้อ แบ่งกันกินเด้อ พากันแบ่งกิน กินกับเอื้อยเด้อ อ้ายว่า บ่าวว่าสิซื้อมาให้มื้อนั้น เข้ามาบ่ได้ซื้อ ก็เลยซื้อมามื้อนี้ แบ่งกันกินเด้อ
โดย
เจ้ากินเป็นบ่ล่ะ หรือว่าไอกินบ่ได้บ่ สวัสดีและสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเนาะ บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สวัสดีและก็สบายดีนำเนาะ มื้อนี้ก็มาหาทางลูกพ่อตู้สุนทร คือชื่อน้องหยังก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเนาะ ชื่อน้องอ้อย เออ น้องอ้อย ทางน้องบ่าวก็จำชื่อบ่ได้พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาที่บ้านเฮือนซานบ้านแป้นเพิ่นพี่น้องเนาะ กับน้องหยังอีกคนหนึ่งเนาะ อ่ะ จังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง บ่จักช้าเสียเวลาเนาะ โดยพี่น้องไป นี่แหละพี่น้องเนาะ มาหาทางน้องๆ เพิ่น ก่อนแรกก็สบายดีน้องละ
สบายดี
โอ้ น้องอ้อย แล้วเจ้าได้จ้ะ
ชื่อน้องสู
น้องโซ จักปีเลยเจ้านะ
11 ปี
11 ปี น้องอ้อย
11 ปี
แม่นบ่ น้องอ้อย 11 ปีบ่
เก้า เออ 8 ปี
เออน่า น้องอ้อยมั่ว มั่วแหละ น้องอ้อยมั่ว 8 ปีว่า 11 ปี กินข้าวยัง
กินแล้ว
น้องอ้อยได้กินแล้วบ่
กินแล้ว
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
พัก
พัก วันหยังมื้อนี้นะ
วันศุกร์
เพิ่นหยุด หยุดไป เพิ่นครูหยุดบ่
วันศุกร์
เออ ครูน่ะหยุดบ่มื้อนี้
แม่น เพิ่นไป ไปบุญช่วงเฮือ
ไปบุญช่วงเฮือ พวกเจ้าเคยไปบ่
เคย เฮาไปเมื่อวานนี้
ไปกับผู้ใด
ไปนำแม่
อ๋อ ม่วนบ่
ม่วน
อยู่ไสล่ะ
อยู่สวรรค์
อยู่สวรรค์ น้องอ้อยก็ได้ไปบ่
ไป
ไปนำกัน ม่วนบ่เจ้า
ม่วน
ม่วน เขาเฮ็ดแนวใดน้องล่ะ ไปบุญช่วงเฮือ เขามีหยังนี่
ขายเครื่อง
อ๋อ ขายเครื่อง น้าบ่าวยังบ่เคยไปเลย จักเป็นแนวใด ขายเครื่องเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปเนาะ ไปแต่เมื่อวานนี่
แม่น
อ๋อ พากันไปแต่เมื่อวานนี่แหละ บ่ได้ไป น้องอ้อยไปกับไผน้องอ้อยนะ
ไปกับแม่
กับแม่ ไปนำกันบ่กับน้องโซ อ๋อ พาน้องอ้อยไปกินหยังน้องโซ
เพิ่นไปก่อนแหละ และเฮาไปตามหลัง
อ๋อ เจ้าขี่รถหยังไป
จ้างรถไป
จ้างรถจักร ทางน้องอ้อยได้จ้ะ
นางอ้อยจ้างรถอีสานบ่ไป
อ๋อ เราจ้างรถโดยสาร เจ้าจ้างรถแบบ
รถในบ้าน
อ๋อ รถในบ้าน อ๋อ แพงบ่ค่ารถไป
ผู้ใหญ่เลย 50 เด็กน้อยเลยบ่ได้เก็บ
อ๋อ ผู้ใหญ่ 50,000 เด็กน้อยแล้วบ่ได้เก็บ น้องอ้อยเคยไปจักเทื่อแล้วน้องอ้อย แต่เกิดมานี่
ไปเทื่อหนึ่ง
เทื่อเดียว น้องโซได้จ้ะ
เคยอยู่ เคยไปหลายปี
เคยไปหลายเทื่ออยู่
โดย
อ๋อ ทางน้องอ้อยก็หาเคยไปที่ปีนี้เนาะ
ปีกายนี่บ่ได้ไป
ไปปีก่อนพุ้น
โดย
ไปปีก่อนพุ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องอ้อยกับน้องโซ นอกจากย้ายงัวย้ายควายแล้วเฮ็ดหยังช่วยพ่อช่วยแม่นี่
เกี่ยวข้าว
เจ้าเกี่ยวเป็นบ่
เป็น
อ๋อ
ไปรับจ้างเรื่อยๆ เฮา
อ๋อ เพิ่นจ้างวันหนึ่งเท่าไหร่เจ้านะ
วันละแสน วันละ 120,000
โอ้ เก่งนี่น้องโซนี่ น้องอ้อยได้จ้ะ
บ่เป็น
บ่เป็น อ๋อ ทางน้องอ้อยยังบ่เป็น ใหญ่ก่อนเนาะ
โดย
ใหญ่ส่ำเอื้อยก่อน เอื้อยหรือน้อง เอื้อยเนาะ เจ้าเป็นเอื้อยเนาะ
แม่น
แต่ว่าน้องเพิ่นโตน้อยอยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดเวียกเก่ง ช่วยพ่อช่วยแม่เฮ็ด เวลาเฮ็ดเกี่ยวข้าว ล้างถ้วยล้างทูชามนี่แหละเนาะ ช่วยเพิ่น เวลานั้นก็ล้างถ้วยล้างชามช่วยเพิ่น ก็แบบนี้ก็นาพ่อเจ้าหรือนาแม่เจ้า
นาแม่ นาพ่ออยู่บ้านเพิ่น
พ่ออยู่บ้านใด รู้จักบ่บ้านพ่อ
บ้านไฮ่นายแดง
แถวใดล่ะน้องอะ เคยไปบ่เจ้า
เคยอยู่
ไกลบ่
ไกล
ไปทางใด
ไปทางท่าแขก
เจ้าของขึ้นท่าแขกพุ้น
โดย
นี่แหละทางน้องเพิ่นไป เคยไปอยู่เนาะ ทางน้องอ้อย แล้วก็น้องโซเพิ่นพี่น้องเนาะ สองเอื้อยน้องเพิ่นก็อยู่นำกัน เคยบ่ไปหากิน
เคย เคยไปขุดจิหล่อ
ได้หลายบ่
ได้โตละ 50.
ตัวละ500บ่เขาขาย
บ่ คัน10,000แล โตละ25 10,000
10 โตนะบ่
เฮาเคยขุดนั้นฮอด50
50 โต
โดย
ได้เงินเป็นเงินโตได้เงินเท่าไหร่
เฮาบ่ได้ขายขุดมากิน
เอาคนมากิน
โดย
อ๋อน้องอ้อยได้จ้ะเคยขุดบ่ล่ะ
เคย
บ่เคยขุดซ้ำ เจ้าก็เฮียนขุดเด้อ เคยพันเห็นพออยู่บ่น้องอ้อย พันเห็นแล้วอยู่บ่ บ่ตั้งแต่พ้นแล้วก็บ่เคยเลย เราบ่ได้มาขับผันบ่ เราบ่เคยมาขับผันเนาะคิดฮอดแล้วอยู่บ่ บ่น้อย ฮะ คิดฮอดบ่ บ่รู้ล่ะ
คิดฮอด
อ๋อคิดฮอด คิดฮอดลาอยู่เนาะ เจ้าอยู่กับนอนกับไผเจ้านอน
นอนกับแม่
จากคนนอน
สองคน
สองคนไม่เท่าบ่ได้มานอนนำบ่
บ่
นอนสองคนกับแม่นอนนี่บ่ นอนเฮือนนี่บ่นอนเฮือนนี่บ่
เฮือน
อ๋อเฮือนนี้ น้องโสบ่ได้มานอนนำบ่
อ่ะไปบุญส่งเฮือดึกแล้วก็เลยบ่ได้มานอน
แต่เก่านอนบ่
โดยนอน
อ๋อ แต่เก่ามานอนเป็นเพื่อนเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น
ยามเฮาว่างเฮาก็มานอนเนาะ
แม่น
ตอนนี้แต่น้องอ้อยนี่นอนกับแม่สองคนตอนนี้
โดย บางเทื่อการแม่เฒ่าเพิ่นมานอนนำ
อ๋อลางเทื่อกับแม่เฒ่ามานอนนำ
แม่น
ย่านบ่น้องอ้อย นอนสองคนบ่ย่าน เดี๋ยวว่าพอจะมาหาบ่เนาะ บ่มีคนมาหาเนาะทางน้องอ้อยเพิ่นก็ มาก็เอาขนมให้น้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยฮะ กินบ่ขนม อย่ากินหลายเด้อแบ่งกันกินเด้อ พากันแบ่งกินกินกับเอื้อยเด้อ อ้ายว่าน้ำบ่าวว่าจะซื้อมาให้มื้อนั้น เข้ามาบ่ได้ซื้อก็เลยซื้อมามื้อนี้ แบ่งกันกินเด้อ
โดย
เจ้ากินเป็นบ่ล่ะ หรือว่าอายกินบ่ได้บ่
ฮะ
กินได้บ่ขนม
ได้อยู่
น้องอ้อยกินเนาะนี่แหละพี่น้องอ้อย น้องอ้อย น้องอ้อยบ่ได้ไป เกี่ยวข้าวนำแม่บ่แม่ไปเกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้
ກ່ຽວ เพิ่น
ກ່ຽວນຳກັນນີ້ບໍ່?
โดย เพิ่นซอย
ໃຜໃນກ່ຽວນຳກັນ?
ในแถวนี้แหละ
ໝົດນີ້ນະ?
แม่น.
ອໍ ຄືໄດ້ນ້ອຍແທ້ ໄດ້ຈັກໄຮ່ແຫຼະ?
ໄດ້ຍັງສາມໄຮ່.
ບໍ່ ກ່ຽວ
ໄດ້ສີ່
ໄດ້ ກ່ຽວໄດ້ສີ່.
ໂດຍ.
ອໍ
ກ່ຽວໄດ້ສີ່ໄຮ່.
ຍັງເຫຼືອຊ່ຳນີ້.
ໂดຍ.
ຍັງເຫຼືອແຕ່ມັນຍັງບໍ່ຄ່ອຍສຸກປານໃດເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕອນແລງກ່ຽວອີກບໍ່?
ໂດຍ ກ່ຽວ.
ຮະ?
ກ່ຽວ.
ກ່ຽວອີກ.
ກ່ຽວເບິດນີ້ແຫຼະ. ແບ້ເຂົາມາກິນກໍເລີຍກ່ຽວ.
ກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວກໍຊິໄປຕີຢູ່ໝ່ອງໃດນີ້?
ຕີເຮືອນແມ່ເຖົ້າ.
ເຮືອນແມ່ເຖົ້າບໍ່?
ໂດຍ.
ຕີຢູ່ເຮືອນແມ່ເຖົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ບາງເທື່ອກໍປັ່ນ.
ໂອ້ ປັ່ນເອົາ.
ແມ່ນ.
ເອົາຈ້າງລົດເຂົາບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ
ຈ້າງ.
ເຂົາເອົາແບບໃດລະ?
ຄັນ 100 ສອບແຫຼະ ຄັນເຮົາປັ່ນໄດ້ 100 สอบแหละ เพิ่นเอาห้าสอบ
ອໍ 100 ສອບ ເພິ່ນເອົາຫ້າສອບ. ຖ້າບໍ່ຮອດ 100 ເດ້ຈ້ະ?
ບໍ່ຮອດກໍເພິ່ນເອົາເງິນ.
ເຈົ້າ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາເຂົ້າບໍ່?
ລາງເທື່ອກໍເອົາ ເຮົາກໍບໍ່ຈັກ.
ລາງເທື່ອເພິ່ນກໍເອົາເຂົ້າ ລາງເທື່ອເພິ່ນກໍເອົາເງິນ.
ແມ່ນ.
ນ້ອງອ້າຍນັ່ງດີໆເດ້ນະ. ເທື່ອໜ້າອ້າຍມາຢາກກິນຫຍັງບໍ່? ເທື່ອໜ້າອ້າຍມາອ້າຍຊິຊື້ມາຝາກ. ກິນຫຍັງບໍ່? ກິນຂະໜົມບໍ່?
ກິນຫຍັງກໍໄດ້.
ຫຍັງກໍໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ດຽວນ້າບ່າວມາເທື່ອໜ້າ ນ້າບ່າວຊິຊື້ມາຝາກ. ໄປໂຮງຮຽນວັນໃດກໍໄປເຂົ້າໂຮງຮຽນ?
ວັນຈັນຮອດວັນສຸກ.
ບໍ່ ນອກຈາກບຸນຊ່ວງເຮືອ ເຮົາໄປເຂົ້າວັນຈັນບໍ່ບັດ?
ໂດຍ.
ອໍ ເມື່ອຄືນນີ້ໄປລອຍກະທົງນຳເຂົາບໍ່? ໄປບໍ່?
ລອຍຢູ່ ໂດຍ.
ລອຍຢູ່ໃສ?
ລອຍຢູ່ບ່ອນເຮົາໄປບຸນຊ່ວງເຮືອແຫຼະ.
ໂອ້ ລອຍຢູ່ພຸ້ນຫັ້ນນະ?
ແມ່ນ.
ອໍ
ລອຍນ້ຳຂອງ.
ລອຍນ້ຳຂອງ. ໂດຍ. ນ້າບ່າວຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນນ້ຳຂອງເລີຍ ຈັກເປັນແນວໃດ. ກວ້າງບໍ່?
ໂດຍ ກວ້າງ.
ໂອ້
ແລະນ້ຳມັນຂຽວ.
ແຖວບ້ານນີ້ເຂົາບໍ່ໄດ້ຈັດງານບຸນຊ່ວງເຮືອບໍ່?
ບໍ່ ເຂົາຈັດແຕ່ຢູ່ສະຫວັນ.
ບໍ່ຈັດງານແບບວ່າໃນວັດໃນຫຍັງນີ້ນະ ແບບວຽນທຽນວຽນຫຍັງໃນວັດບໍ່ມີບໍ່?
ມີ ແຕ່ວ່າຍາຄູເພິ່ນບໍ່ຢູ່.
ອໍ ເພິ່ນບໍ່ຢູ່ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຈັດ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນໄປໃສ?
ບໍ່ຈັກນຳເພິ່ນ ເພິ່ນເມືອບ້ານເພິ່ນບໍ?
ເມືອບ້ານເພິ່ນ. ນີ້ແຫຼະເນາະ ທາງນ້ອງໆເພິ່ນກໍໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະທາງນ້ອງເພິ່ນນີ້ກະເກັ່ງ. ນ້ອງອ້ອຍນີ້ນອນກັບແມ່ສອງຄົນເມື່ອຄືນນີ້ແມ່ນບໍ່ນ້ອຍ?
ໂດຍ.
ອໍ แม่เฒ่าบ่ได้มานอนนำเมื่อคืนแม่เฒ่าก็ไปบ่เมื่อวานนี่ไปอยู่เฮือน ไปนำกัน ไปหมดทุกคน
โดย ไปเบิดเฮือน
ไปหมดเฮือน โอ้ย ไปหมดเฮือนนี่ มันก็บ่มีแล้ว <laughs> อ๋อ กับน้องอ้อยกับน้องโซเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ มื้อนี้เพิ่นก็หยุดบ่ได้ไปโรงเรียนพุ้นแหล้วเนาะ แต่วันอาทิตย์วันเสาร์นี่ก็ไปขุดกระเป๋ากระปูอยู่บ่
โดย
ขุดได้อยู่
มื้ออื่นก็ไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
จับเจ้ข้างเกี่ยวข้าวอยู่ไสอีก
<coughs> เพิ่นจ้างเอาเงินไปโรงเรียน
อยู่ในบ้านนี่บ่
บ่ เพิ่นจ้างแถวบ้านเดือ เพิ่นเอารถมาเอา
เอา น้อยซำเจ้าก็เอา เจ้าก็เฮ็ดได้ซำผู้ใหญ่
คันเฮาเป็นเกี่ยวข้าวก็เพิ่นก็เอา
ถ้าแม่นเพิ่นจ้างเจ้าก็ไปบ่ หรือว่าบ่ไป ไป
ไป
ไปก็ไปกับแม่บ่
แม่น ไปกับป้า ไปกับแม่
ไปกับป้า ไปกับแม่ น้องอ้อยก็เบิ่งเพิ่นเกี่ยวเด้อ จั่งเป็นเด้อ
โดย
เออ เบิ่งเพิ่นเกี่ยวแล้วก็ค่อยเฮ็ดไป พอได้ซื้อเงิน เอาได้เงินซื้อขนมไปโรงเรียนเนาะ นี่แหละทางน้องอ้อยกับน้องโซเพิ่นก็ได้พี่น้องเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นเด้ ซอยพ่อซอยแม่ ทุกอย่าง แบ่งเบาภาระ ไผไปเลี้ยงงัวเจ้าน้องโซ
ผูก บ่มีไผเลี้ยงก็ผูก
ผูกไว้แล้วก็ไปย้ายบ่
แม่น ย้ายมันกินน้ำ
โอ้ ย้ายแล้วบ่หรือยัง
ย้ายแล้ว ย้ายเข้าห่ม
ย้ายเข้าห่มแล้ว เอาน้ำ เอางัวกินน้ำแล้ว
แม่น
อ๋อ เคยบ่จูงลงไปกินห้วย
เคย
อ๋อ
เลี้ยงอยู่พุ้นแล้วก็เอามันกินอยู่ห้วยเลย
อ๋อ ห้วยใกล้ๆ นี่นะวะ แม่นบ่
โดย โดย
อ๋อ บ่ย้านบ่ เคยไปผู้เดียวบ่
เคย เคยเลี้ยงงัวผู้เดียวครับ
เคยเลี้ยงงัวผู้เดียว เจ้าบ่ย้านบ่ บ่ย้านเลย
โดย
น้องอ้อยกล้าบ่ไปคนเดียว บ่กล้า บ่แม่นไปเลี้ยงงัวไปเล่นน้ำนำก็ไปจักอะไร
บ่
อย่าไปลง
คันเฮ็ดเล่นน้ำก็งัวกินข้าวแม่ก็ตี
โอ้ เพิ่นเคยตีบ่
เคย
โอ้ น้องอ้อยนี่เพิ่นเคยตีบ่ เคย ทางน้องอ้อยนี่คิดฮอดพ่ออยู่เนาะ แม่นบ่ แม่เจ้าบ่ได้บอกบ่ว่า แม่เจ้าบ่ได้เว้าให้ฟังบ่ แม่เจ้าบ่ได้ฝันบ่ บ่นาง คือบ่ปากเลย <laughs> ແມ່ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຝັນເລີຍ. ເຈົ້າໄດ້ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງມື້ນີ້ນະ?
ໂອ້ຍເນາະ.
ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງມື້ນີ້ນາງ?
ກິນເຂົ້າກັບ
ປາທູ.
ແຈ່ວ ແຈ່ວກັບປາທູ.
ແຈ່ວກັບປາທູ. ກິນເຂົ້າແຈ່ວກັບປາທູ ແຈ່ວໝາກພິກກັບປາທູເນາະ. ນະ ເຮົາຮຽກວ່າແຈ່ວ ຫຼືວ່າແຈ່ວປາທູ. ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່?
ແຊບ.
ແຊບ. ນ້ອງອ້ອຍເພິ່ນກໍແຊບ. ນ້ອງໂຊກໍກິນນຳກັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ ເຈົ້າກໍກິນນຳກັນກັບນ້ອງນີ້ແຫຼະເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງນ້ອງໂຊກັບເພິ່ນກໍກິນນຳກັນກັບນ້ອງອ້ອຍ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງນ້ອງໆເພິ່ນກໍໄດ້ໄປ ບໍ່ໄດ້ໄປທ່ຽວໃນ ບໍ່ໄດ້ໄປຫຼິ້ນໃນບ້ານບໍ່?
ໄດ້ຫຼິ້ນຢູ່.
ເຄີຍໄປບໍ່? ເຄີຍໄປບໍ່ໃນບ້ານ?
ເຄີຍ.
ໄປຮອດພຸ້ນເລີຍ?
ແມ່ນ ເຄີຍ.
ຍ່າງໄປນີ້ບໍ່?
ຄັນມີວຽກກໍເຄີຍໄປ.
ບໍ່ມີວຽກກໍບໍ່ໄປ.
ແມ່ນ.
ເຄີຍຍ່າງໄປ ຍ່າງໄປບໍ່?
ໂອ້ຍ ບາງເທື່ອຂີ່ລົດຖີບໄປ.
ບາງເທື່ອຂີ່ລົດຖີບໄປ.
ແມ່ນ.
ເຈົ້າກໍປັ່ນລົດຖີບເປັນບໍ່?
ເປັນ.
ນ້ອງອ້ອຍເດ້ ຈະປັ່ນເປັນບໍ່?
ປັ່ນບໍ່ເປັນ.
ປັ່ນບໍ່ເປັນ.
ແມ່ຊື້ໃຫ້ຂີ່ໄປໂຮງຮຽນແຫຼະ.
ອໍ ແມ່ຊື້ໃຫ້ຂີ່ໄປໂຮງຮຽນ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າມີນາຈັກທົ່ງເຈົ້ານະ?
ຮະ?
ມີນາຈັກທົ່ງ?
ມີສອງທົ່ງ.
ຢູ່ໃສແດ່?
ນາບ້ານກັບນາທົ່ງ.
ອັນນີ້ນາບ້ານບໍ່?
ແມ່ນ.
ໃສນາທົ່ງ?
ນາທົ່ງພຸ້ນ ໃນດົງພຸ້ນ.
ໄປທາງນີ້ບໍ່?
ລັດທາງນີ້ກໍໄດ້ ໄປທາງໃຫຍ່ກໍໄດ້.
ໄປທາງໃຫຍ່ທາງໃດ? ທາງໃຫຍ່
ໄປທາງພຸ້ນແລ້ວມັນມີທາງລ້ຽວລົງ.
ໂອ້ ມີທາງລ້ຽວລົງ. ນ້ອງອ້ອຍເຄີຍໄປນຳເພິ່ນບໍ່?
ເຄີຍ.
ເຄີຍໄປ. ຍ່າງໄປບໍ່?
ຍ່າງ.
ຍ່າງໄປເມື່ອຍບໍ່? ໄກບໍ່ ຍ່າງໄປນະ?
ບໍ່ ບໍ່ໄກປານໃດ.
ບໍ່ໄກປານໃດ.
ແມ່ນ.
ເຂົ້າຢູ່ພຸ້ນສຸກເລີຍບໍ່? ນາທົ່ງນັ້ນນະ.
ກ່ຽວທົ່ງນີ້ແລ້ວກໍໄປກ່ຽວພຸ້ນ.
ອໍ ແມ່ນໝົດບໍ່ຂອງເຈົ້າ?
ບໍ່.
ຫຼືວ່າຊ່ຳທີ່ວ່າ
ນາ 8 ໄຮ່.
8 ໄຮ່.
ແມ່ນ.
ອໍ ທີ່ເຫຼືອເປັນຂອງເຂົາບໍ່?
ແມ່ນ.
ຄິດວ່າຫຼວງຫຼາຍ 8 ໄຮ່.
ແຕ່ກີ້ກໍເປັນໄຮ່ນາບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ເປັນໄຮ່ນາ.
ຂາຍໃຫ້ພໍ່ນ້ອງອ້ອຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ນ້ອງອ້ອຍເກີດຫຼືຍັງເພິ່ນຂາຍ? ຍັງເລີຍເນາະ ເກີດແລ້ວແຕ່
ເກີດແລ້ວ. ໂດຍ.
ອໍ ນ້ອງອ້ອຍເພິ່ນບໍ່ຈັກດອກ ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງເພິ່ນກໍເກີດແລ້ວແຫຼະ. ແຊບບໍ່ກິນຂະໜົມ?
ແຊບ.
ແຊບ. ແຄ້ນຂະໜົມກໍຈັກນ້ອງອ້ອຍ. <laughs> ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງນ້ອງໆເພິ່ນກໍໄດ້ເນາະ ທາງນ້ອງອ້ອຍເພິ່ນກໍຄິດຮອດພໍ່ຢູ່ ປະຕູສຸນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍ່ເຖົ້າສຸນທອນ. ເຈົ້າເອີ້ນປະຕູສຸນທອນແນວໃດນ້ອງ ນ້ອງໂຊ?
ເອີ້ນພໍ່ ພໍ່ອີອ້ອຍ.
ອໍ ນ້ອງອ້ອຍ ໄປເລາະຮອບຢູ່ໃນບ້ານ ໄປແຕ່ລະເທື່ອ
ຮອດໄປຫຼິ້ນນຳໝູ່.
ຫຼາຍບໍ່ໝູ່?
ໝູ່ໃນຫ້ອງດຽວກັນ.
ໝູ່ໃນຫ້ອງດຽວກັນ.
ແມ່ນ.
ມີບໍ່ຜູ້ໃຫຍ່ກວ່າເຈົ້າທີ່ເຂົ້າໂຮງຮຽນນຳເຈົ້າ?
ມີ ແຕ່ເພິ່ນຈົບປະຖົມໄປແລ້ວ.
ອໍ ບໍ່ ແບບວ່າໂຮງຮຽນຫ້ອງດຽວກັບເຈົ້າເລີຍໄດ໋ຕອນນີ້?
ມີ ໂດຍ ມີ.
ມີ. ເພິ່ນຈົບໄປແລ້ວ. ເຈົ້າຄືນານຈົບແທ້ ຮຽນບໍ່ເກັ່ງບໍ່?
ແມ່ນ.
ປີໜ້າຈົບບໍ່? ອໍ ປີໜ້າຈົບ. ທາງນ້ອງອ້ອຍກັບນ້ອງອ້ອຍນີ້ຍັງເລີຍເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງອ້ອຍກໍຮຽນຢູ່ ປ.ຫຍັງນະ? ປ.ຫຍັງນ້ອງອ້ອຍ?
ປ.2.
ປ.2. ຂຽນຊື່ເຈົ້າຂອງໄດ້ບໍ່ ປ.2?
ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້. ຄືຂຽນບໍ່ໄດ້ ເປັນຫຍັງບໍ່ຂຽນບໍ່ໄດ້? ນ້ອງອ້ອຍນອນຫຼັບໃນໂຮງຮຽນກັບຈັກ ແມ່ນບໍ່? ເຄີຍບໍ່ນອນຫຼັບໃນໂຮງຮຽນ? ຄູສອນເຈົ້າຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍ?
ຮະ?
ຄູສອນເຈົ້ານະຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍ? ຫ້ອງ ຜູ້ຊາຍ.
ຜູ້ຊາຍ.
ອໍ ນ້ອງໂຊເດ້ຊະ?
ຜູ້ຊາຍ.
ຜູ້ຊາຍ. ບໍ່ມີຜູ້ຍິງບໍ່?
ມີຢູ່.
ຈັກຄົນຄູນະ?
ຜູ້ຍິງ ຄູຫ້າຄົນ.
ຫ້າຄົນ ມັນມີຫ້ອງ ປ.1 ຮອດຫ້ອງ ປ.5 ບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ ມີຫ້າຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງອັນນັ້ນໄດ້. ໂອເຄ ຈາກຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ທາງນ້າບ່າວກໍຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຊິໃຫ້ນ້ອງໆເພິ່ນພັກຜ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດຽວມື້ໜ້າມື້ໃນຊິມາຢ້ຽມມາຢາມໃໝ່ທາງນ້ອງອ້ອຍກັບນ້ອງໂຊເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າໄດ້ເຈີ ຄັນບໍ່ໄດ້ເຈີ
ຄັນມື້ວັນຈັນກໍບໍ່ເຫັນດອກ ເຮົາລົງຮຽນ.
ອໍ ດຽວຊິໄປລັດໄປຖ່າຍຢູ່ໂຮງຮຽນ ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ອໍ ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໂຮງຮຽນຢູ່ບ່ອນໃດນີ້?
ໃກ້ໆ
ໃກ້ວັດ.
ແມ່ນ ຄອຍໃນທາງກໍເຫັນ.
ອໍ ຢູ່ທາງໃດ? ຝັ່ງນີ້ຫຼືຝັ່ງນີ້?
ຝັ່ງນີ້.
ອໍ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะ สวัสดีและสบายดีล่ะ สบายดี
สบายดี
โดย โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ทางบ่าวจ่อยจะขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะ ก็คุยกับน้องๆ เพิ่นพี่น้องเนาะ ก็ถ้าว่า FC ท่านใดอยากช่วยเหลือทางน้องๆ เพิ่นก็ช่วยมาได้พี่น้องเนาะ หรือว่าจะเป็นซื้อขนมข้าวต้ม หรือว่าเสื้อผ้าหน้าแพรของนักเรียนก็ได้พี่น้องเนาะ หรือว่าจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจแหน่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่าวจ่อยขอจบคลิปลงเพียงนี้ครับ คำว่าสวัสดีและสบายดี สบายดี